มาแข่งไป ต้มแต่แกงหน่อยต้มนี่โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอดเลยนี่เนาะ
นะปื๊ดมาไทยไก่มาไทยไก่ เสียไปนี่5 บาทก็ได้จิบไปตัวนี้มึงจะได้
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย พระเจ้ามาโปรดบอก น้ำละดิพอไปเอาอาหารมาให้3 ปี
มีแต่
หมื่นบ่พอแล้วเงิน
คือมีแต่ปลาอันนี้ว่ามันคือบ่หูใหญ่วะ
ปลานิลบ่เห็น
ปากแดงๆก็มี อ๋อปลาตะเพียนตัวบักใหญ่นึงลุงนี่
มีบ่
นี่มีนี่
ใช่
เนี่ยมาตักเอาติละนี่
บ่ตักดอกตักหาที่แตกเนี่ย ไว้นี่
นี่ตะเพียนนี่หลายได้มาซีดก็ได้เด้นี่
ใส่อยู่ใส่
นี่อยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เอา โอ้ยหอมไป
โอ้ โห
เอ้ยปุ่นนะ
อุ้ยเบิ่งเพิ่นมาเพิ่นมา
อุ้ยนั่นนี่ปลานิลนั่น เขตอภัยทาน เปิดอุ้ย
อืม
พี่น้อง เพิ่งหูอุ้ยปุ่นน่ะปูด ปุ่นน่ะ